คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
จันโตสัพเพเอ ปุเรนโตสังกปา จันโทปนระโสยะถามณีโชติระโส ยะถา สัพพิ ติโย วิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเรียสเนียจะอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมวาตันติอายุวโน สุขังภะระ ง อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวานวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทาทุกขโรภพยาเวราโสกาจันตุจุปทวาอนิกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตตสาสยสิทิตนาราพังโสทิภคยังสุขภราสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทิภวันตุเต ช ยันโต โพธิยามุเรสกยานานันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุทธานังอัคคปะโตปโมตติสุนาคาตาสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยีทังพัมมจาริสุปทักขินะกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินะมโนกรรมังปณิติเตปทักขินะปทักขินานิกัตตวานรพันตันที ปะทักขินิเอพุทโธสัพพัญญุตยาโนธัมโมโรกุตโรวโรสังโฆมังกปราโตจะอิเจตังรัตนาตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพทุก ขอุปัฏฐวาอันตรายาจนาสันตุสัพพโสที ภ วันตุเตปัญจมาเลชิโนนาโทปะโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัจจอิเยเตนะสัจวะ เชนะหุนตุเต ชัยมังคะรัง สาธุพร้อมกัน
เอาให้อาจารย์เพิ่นแปลให้แหน่
ได้ล่ะ
ให้ลาเบล เอาให้อาจารย์แปลให้แหน่
นี่ไงอาจารย์ สม
มีจ้ะสมมุติว่าอาจารย์
สมมุติ
เอาเดี๋ยวฟัง
เสากระดุง
เสากระดุง
คนยังสิว่าเลขสิเข้า เพิ่นก็สิว่าบ่เห็น
บอกดูเพื่อน บอกตัวรุ่น ตัวดู
บ่เห็นไหมค่ะ
เสากระดง
เสากระโลง
สาม
เสากระโลงเสากระโดง
เสาที่มันมาถือไฟใหม่ล่ะ
เก้า
ใช่ล่ะ มันเป็นจังได
อันนี้
ยังบ่เข้าใจ
มันมีไว้ต้น ต้อง อันทั้งรางมันต้องรางก็ นี่ดิ
นะคะ
อันนี้อันนี้เขาอันนี้แรก
ไฟจากเสา
อันนี้แรก นั่นน่ะนี่ไง ไหลลงมา
หนึ่ง
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกเก้า
อืม
หนึ่งเก้า
อ๋อ เดี๋ยวแม่น
นั่น
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
นี่เด็
ฮะ
เออมาเดี๋ยวเราเลย
สอง
สองหกสองเก้าดิ
สองหกสองเก้า
สองเก้าสองหกสองเก้า
สองหกสองเก้า
อืม
แล้วละสองเก้าทุกคนเขียนลง
บ่ได้เขียนแล้ว
สองเก้า สองหกสองเก้า
เติมเติมเติม
สองห้ามีไหมอาจารย์
สองห้าบอกไปที่แรกกันดี
มันก็เห็น
ที่แรกที่เราบอก
มีนอกอาจารย์เนาะครับผม
ละอืม
โอเคแล้วนะครับ
เอาได้เลขแล้วนะครับ
เป็น
ให้ เอฟ ซี ดูเนาะ
อยู่ในนี้แหละ
นี่มันจบเห็นเลย แต่คนบ่ดีเลย
หนึ่งหกเก้าก็สองเก้าที่
สองหกสองเก้า
เดี๋ยวมันเห็นที่
เอา เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม
สอง
ที่ขีด
สอง
ขีดเส้นใต้ตัวใดครับผม
โอ้ย อืม ถ้าผู้ใดมาตีมาหาข่อยขอจังไห้วันหนึ่ง
ปูดีใจแม่นบ่จ้ะ มันดีใจนะปู
สองสองสองหกสองห้าสองเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งหก
มันสมควรมันมุเจ้ามันสิได้ก่อนหน้ามืองานเนี่ยเขาจะฟังเด้อมุเจ้าบ่พากันมาขามนี่ขามเดียว
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ขามน้องพ่อก็ขาม เจ้า
ครับ
เจ้าฮู้ดีเจ้าอยู่โคตรเห็นแต่มันนี่แต่เป็นสิบปีขึ้นนะเจ้าได้มาแล้วเจ้าก็ฮู้อยู่ แม่นบ่
ครับ
เออ มาจนเป็นมาล่างไปแล้วคนหนึ่งแล้วอืมขาลุย เออ นั่นน่ะ ทุกคนสิได้พากันพาพาพากันได้แต่มืองาน มืองานมืองาน งานวันที่ยี่สิบสอง
งานวันที่ยี่สิบสอง
งานผ่านมา งานส่งน้ำ
ที่ผ่านมาครับ
ปูอยู่เออ
งานที่มา
นั่นน่ะ ทุกคนที่พากันได้แล้ว
งานนี้ได้ไหมล่ะอาจารย์บัง
น้องพ่อก็หูอยู่เขาหังบ่พากันมาถามอยู่ดิมาถามดิ ถามน้องพ่อ กับ น้องแม่น่ะแบบนี้
บ่
ถามหาอยู่ที่เพิ่นมาถาม
ถามทางไหนจ้ะ ไลน์โอ้อันคอมเมนต์
ถาม พระเจ้าก็โทรมาถามผมอยู่
อืม
ซึ่งผมก็ถามกับ เนี่ยซีหนุ่มเบิกทรัพย์กับปอเนี่ย
โทรมาเมื่อเช้าอาจารย์ก็บ่รับสาย เป็นไง ถ้าบิณฑบาต
เว้ย
เจ็ดโมงเจ็ดโมง
เพียกัน โอ้ยขันเจ็ดโมงโทรมาหาผม พุ่นผมเรียนอยู่สี่แยกพุ่นนะ อืม
มันก็ไปเรียนไกลแต่อาจารย์
เดินลำบาก
เว้ย บินตะบาดเนี่ย ผมพูดบินบาตจากแต่ว่าบินบาตแต่ว่าได้รับตัวโตมากก็คือ ยังบ่ทันได้ว่า มีแค่นั้น